ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปลือได้ขนาดเด้อเมื่อนี้กะมาพบพ้อกันสีสายๆในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ของวันพุธที่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เมื่อยพี่น้องมื้อเช้าไปเก็บเห็ดตั้งแต่เช้า ไปเก็บเห็ดขมพี่น้อง หรือว่าเห็ดยูคาเนาะพี่น้องเนาะเห็ดขมยูคา พูนไปทางอำเภอบ้านดุงพูนพี่น้องไปกับนิดบายสี กับพ่อฟู อ่า กับพ่อฟูพี่น้องก็สิเห็นแล้วล่ะเนาะพี่น้องผู้ใดเบิ่ง อ่าทางช่อง YouTube ปู่นาคผู้ใดติดตามปู่นาคอยู่ว่าเมื่อคืนนี้ปู่นาคไปเอาเลข อยู่ต้น บักขามใหญ่ที่เคยให้โชคให้ลาภลูกเต้าเหล่าหลาน อ่านิดบายสีแต่แต่สมัยข้าวยังบ่ทันรู้จักกับปู่นาคพู้นล่ะ นะลูกหลานก็พากันไปเอาเพิ่นก็ให้อยู่ได้ล่ะก็ได้อยู่ว่าซั่นวันน่ะแต่ช่วงนี้เขาบ่มีเวลาขอมีเวลาเฮ็ดได้เฮ็ดนี่ก็เลยว่านี่พอลองมาขอเบิ่งดูหาได้ว่าซั่นก็เรื่องเลิกไปนะพี่น้องเนาะก็ได้คือจังพี่น้องเห็นแล้วเด้อ ครับเดี๋ยวมื้อสุดท้ายปู่นาคจะย้ำให้ต่อไปนี้ก็สิออกอาละวาดหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดได้เฮ็ดนี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ อ่ามีแนวทางลาวพัฒนามาฝากพี่อ่าตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อ จึงงวดว่าหันปู่นาคมันสลับกันมันมีสองเข้ามาใส่ปู่นาคปล่อยหาสามสามหามันไปออกห้าสามสองพี่น้อง <laughs> หัวแตก <laughs> พี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ ฝันพี่น้อง เมื่อคืนนี้ปู่นาคฝัน ฝันว่าจักไปจังไหนดอกเอาฟังดีๆพี่น้องปู่นาคเคยฝันเห็นวีรพงษ์วงศิลป์ เลขปู่นาคกับเขาฝันเห็นบอยศิริให้ปู่นาคกับเขา แต่เมื่อนี้ปู่นาคฝันเห็นคืนนี้ปู่นาคฝันเห็นน้องทินกรพรอินทร์ซึ่งตอนนี้ก็ไปเป็นพ่อพญา อายุวงอ่าอ่าบอยศิริชัยใจเกินร้อยแล้วพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้เห็นหน้าน้องหน้านุ่งตั้งแต่สมัยนี้จากกันตั้งแต่อยู่สามเพื่อนแก้ว แล้วก็อยู่สิริพรอภัยพงษ์เนาะสมัยตะกี้เนาะแต่เพิ่นเป็นพระเอกอยู่สิริพรอภัยพงษ์พุ่นก็บ่ค่อยได้พ้อหน้ากันเพราะต่างคนมันก็ผันแปรไปคนละทางละเด้ น้องก็ยังดำเนินงานให้เก่าอยู่ว่าส่วนอ้ายก็กลับมาทางศีลทางธรรมแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็คือฮอดอยู่เด้พี่น้อง ยังมักม่วนมักยินอยู่แต่ว่าเฮากลับไปบ่ได้ม่วนยินก็ได้ได้พอปานนั้น มันสิไปเอาเต็มโตคือเก่าบ่ได้คันปู่นาคยังเป็นคือเก่าอยู่มอมาทางพี่โอ้ยป่านนี้จักสิอยู่วงไหนแน่แล้วจักสิเฮ็ดวงใหญ่จังใดล่ะ เมื่อยพี่น้องก็สิเศร้าแต่สมัยตะกี้ก็ได้ เมื่อยปากน้ำลูกน้อง <laughs> เฮ็ดวงบักใหญ่มากเดี๋ยวก็คอนวอยขาดเดี๋ยวก็พระเอกบ่มานางเอกบ่มาโตตลกบ่มาผู้นั้นผู้นี้บ่มา เฮาเลยเมื่อยพี่น้อง ก็ถือช่วงจังหวะพอดีปู่เพิ่นลงมาอยู่นำ เพิ่นก็เลยว่าให้เศร้าซะก็เลยได้เศร้า แต่ใจมากได้พี่น้องเพราะเป็นอย่างที่พ่อกับแม่เป็นพระเอกนางเอกหมอลำ ได้กันมาปู่นาคน้อยๆเพิ่นก็ไปใส่อู้กล้วยไว้อยู่หลังเวทีเนาะสมัยตะกี้มันเวทีจังซี่เด้เป็นเวทีฮ้านหมอลำประจำหมู่บ้านน่ะนะเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นเองเนาะอยู่หลังฮ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดนี่ปู่นาคก็ทันได้ลำเด้พี่น้องปู่นาคก็ทันได้ลำอยู่ อ่าสมัยเป็นพระเอกหมอลำอยู่ก็ได้ลำอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ว่าบ่ได้ลำเด้ได้ลำอยู่ยังทันอยู่ตอนนั้นมาแต่ไปอ่าตอนยังทันยังทันอยู่ นั่นล่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาเล่าความฝันให้ฟัง แหกแรกเริ่มนั่นก็คือ ปู่นาคจักไปไสเห็นผู้หญิงสามสี่คน มานั่งเล่นไพ่กันพี่น้องโศกันเรื่องเลขนี่แหละแตกวื่นวื่นอยู่ ถ้ามึงมักนำกูบ่ตัวนั่นตัวนี้แต่ว่าเขาว่าตัวเดียวนี่แหละ วันนี้ก็เลยไปหาย่างไปจะได้บ่ไปพ่อน้องทินกรเอ้าอ้ายอ้ายมาจังไหนเนี่ยว่าซั่นแหละ อ้ายอยู่ไสเดี๋ยวนี้อ้ายอยู่ไสเลยอ้ายมาอยู่บ้านเลขที่ใหม่ตัวหลาก็เลยว่าจังซี่ มาอยู่บ้านเลขที่ใหม่ บ้านเก่าในบ้านเก่าที่อยู่ศรีธานอ้ายบ่ได้อยู่แล้วย้ายมาอยู่หม่องใหม่พี่ละนั่นล่ะก็เลยก็เลยก็เลยคั่วหากันนะซั่นพี่น้องก็เลยมาหากันแต่เขาโศกันเรื่องเลขเด้อบัดนี้ ฟังดีๆนะพี่น้องเด้อเขาโศกันเรื่องเลข มักนำบ่เลขสามสี่เขาวางสี่มื้อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ เลขสามสี่ว่าซั่นวันน่ะปู่นาคก็เลยว่าคันกูฝันขึ้นจังซี่เนี่ยมื้ออื่นมันเป็นเลขลาวมันได้เป็นเลขลาวนะงวดนั้นมันก็ยังเป็นเลขลาวก็เลยวางสิ อ่าปู่นาคก็เลยให้เป็นแนวทางไว้สองหางนะพี่น้องเด้อ ได้แก่เลขสามสี่กับแปดห้า กลับนำแน่พี่น้อง สามสี่กับแปดห้าส่วนผู้ใดสิไปคว้าใส่สามตัวสี่ตัวอิหยังก็แล้วแต่ แต่ปู่นาคให้สามสี่กับแปดห้า เอายำให้แหลกแตกให้ที่พิจารณา เลขใหญ่แล้วมืออื่นสิพาไปหาอาจารย์ดังอาจารย์ใหญ่ ผู้เพิ่นเป็นเลขคำนวณ เพิ่นเข้ามาสู่งวดนั่นแหละพี่น้องมีงวดวันหนึงนี่แหละสุย แต่งวดวันหนึงนี่สุยอีหลีแต่ทุกงวดทุกงวดเพิ่นเข้ามาแต่ว่าเพียงแต่แค่ว่า บ่ยอมเปิดเผยฮู้จักอยู่ดอกพี่น้อง บอกกันนี่พี่น้องก็ฮู้จักคือเก่าเพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่นำปู่นาคนี่แหละเป็นหมู่ปู่นาคนี่แหละ แต่เพิ่นก็เฮ็ดส่งมาให้ปู่นาคปู่นาคก็เป็นคนดื้อคนรั้นเพราะว่ากูไม่ยอมเอาเลขคนอื่นนิสัยของปู่นาคซั่นถ้ากู เฮ็ดบ่ได้ล่ะก็คือบ่ได้เพิ่นก็ถือเทื่อละพัน สองพันเทื่อละห้าร้อย หกร้อยตามภาษาเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง หาลางเทื่อซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างไปซั่นล่ะเนาะเอาเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อเลขปู่นาคให้สองหางได้แก่สามสี่ กับแปดห้าพี่น้องสามสี่กับแปดห้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมอ่าปู่นาคก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจาก เอฟ ซี แฟนช่องให้เด้อพี่น้องเด้ออ่าติดตามช่องน้อยๆให้แน่พี่น้องถึงคนอ่าสิติดตามสิบ่หลายแต่ใจปู่นาคก็ใหญ่อยู่พี่น้องฮักพี่ฮักน้องฮักป้าฮักลุงเก่าเสียปู่นาคไปท่าหันท่านี่เสียมันดังคือเจ้าปู่นาคไม่ทำพี่น้องสิ่งไหนที่มันผิดศีลธรรมปู่นาคไม่ทำโดยเด็ดขาดปู่นาคก็อำนวยอวยชัยให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเฮาจงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ผลมือแรงนี่ไข่เฮงมันหมานลำลำเลยด้วยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อสามสี่กับแปดห้าเอาสาธุสาธุสาธุ